ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากรีดยางลัดแลงพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่ายๆ ตอนเช้าหั่นผัดฝนตก เลยบ่ได้กรีด มากรีดลัดแลงเอา กรีดตอนบ่ายๆ เอาช่วงนี้ หลบฝนพี่น้อง เดี๋ยวก็แลง เดี๋ยวก็ตอนเช้ากรีดอยู่นี่ ช่วงนี้ฝน อันนี้พี่น้อง กรีดแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นี่ กรีดแล้วแล้ว ระหว่างรอ บาดนี้ ระหว่างรอหยอดน้ำกรดพี่น้อง สิไปซิดเบ็ด หาปลาเหยื่อ ปลาเหยื่อไปใส่ตุ้มกบพี่น้อง ซิดเบ็ดเอามื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้ไปทางใดเด้ คากรีดยาง ไปพี่น้อง ไปหาซิดนี่แหละ แถวนี้แหละ ใกล้ๆ สวนนี่แหละ เป็นจั่งใดมันสิได้อยู่บ่ ไปเบิ่งพี่น้อง เอาไปนำกัน เอ้า ปลาก่าพี่น้อง ปลาก่า ปลาก่าพี่น้อง นั่น โอ้ ได้ปลาก่าตัวบักใหญ่ โอ้ ได้การพี่น้อง ตัวปลาพี่นะ หั่นนะ ตัวปลาก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักรุ่นนี้ <laughs> โอ้ โอเคเลยพี่น้องเอ้ย แบบนี้ ตัวปลาก่าพี่น้องเอ้ย เอา ได้การแล้วมื้อนี้ มาหาปลาเหยื่อ ได้ปลากินนำแล้วพี่น้อง เป็นแนวนี้ เอา โอเคพี่น้อง เก็บก่อน เอา นั่น โอ้ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ ปลาเวียนไฟใหญ่ โอ้ นั่น โอ้ ตัวปลาเวียนไฟพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง ตัวปลาเวียนไฟก็ได้ โอ้ย ตาสะออนพี่น้องเอ้ย แบบนี้ <laughs> พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเอ้ย เป็นแนวนี้ ป๊าดโธ่ ตัวบักใหญ่บักตี พุ้นน่ะ พี่น้อง ตัวปลา ป๊าดโธ่ สะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาซิดเบ็ดได้รุ่นนี้มันก็โย สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนมันหลดห้วย ตัวน้อยๆ ได้ซิดก็ได้ ปลาขาวปลามันนั่นก็ได้ อันนี้มันโพด อันนี้โมง 6 โมง 7 พู้นพี่น้องรุ่นนี้ เอา เก็บก่อนพี่น้อง นั่น ปลาสะเงง <laughs> โอ้โห ปลาสะเงงอันนี้ โอ้ นั่น โอ้ ปลาสะเงง สะเงงข้างลายใช่ไหมพี่น้องเอ้ย ปลาสะเงง <laughs> โอ้โห เอา ปลาสะเงงก็เอาพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ปลาสะเงงก็ได้ เออ คืออยู่พี่น้องเอ้ย ตัวปลา อันนี้พี่น้อง ตัวปลาสะเงงก็ได้ โอ้ ได้การอยู่ดอกพี่น้อง เอา เอา เอาก่อนพี่น้อง เก็บก่อน ปลาหยัง อู้ ปลาหยัง อู้ อู้ อันนั้น โอ้ ปลาก่าพี่น้อง อ๋อ โธ่ ปลาก่าตัวนี้ โอ้ พุ้นน่ะ พี่น้อง ตัวปลาก่า โอ้ย ได้การพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า ดีกว่าบ่มาซิดพี่น้อง นั่น โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้การ ได้การ พุ้นน่ะ ตัวปลา เออ แบบนี้แม่มันจั่งแม่น หั่นน่ะ โอ้ ขนาดเลยพุ้นน่ะ เอ้า ได้การเลยพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน นั่น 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 ปลาเวียนไฟ นั่น โอ้ คือแบบนี้ โอ้ ได้การพี่น้อง ดิ ตัวปลาเวียนไฟก็ตัวใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้น้อยได้ พุ้นน่ะ ลองดูพี่น้อง ตัวปลาเวียนไฟ โอ้ย ได้การเลยแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาซะก่อนพี่น้องเอ้ย สิพอได้ปลาเหยื่อซะก่อน แล้วก็สิไปหยอดน้ำกรดยางในบาดนี่ พี่น้องเอ้ย ดิ ตัวปลาก็ได้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้การพี่น้องเอ้ย แบบนี้ เอา เก็บก่อนพี่น้อง เอา เอา นั่น ปลาเวียนไฟพี่น้อง โอ้ ปลาก่า โอ้ ปลาก่าใหญ่ โอ้ ปลาก่าใหญ่พี่น้อง ปลาก่าใหญ่ โอ้ พุ้นน่ะ ตัวปลาก่าพี่น้อง เบิ่งดูพุ้นน่ะ ปลาก่าใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โห ขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย จะแม่นได้การพี่น้องเอ้ย แบบนี้ โอ้ คือพี่น้องเอ้ย นั่น ได้การเลยพี่น้อง ตัวปลาพุ้นน่ะ ตาสะออนเด้พี่น้องเอ้ย เอาอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิไปหยอดน้ำกรด เก็บก่อนบาดนี้ เด้พี่น้อง ปลาก็ได้ ซิดเอาคาวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ฟ้าวมาหยอดน้ำกรดบาดนี้พี่น้องเอ้ย หยอดน้ำกรดซะก่อน มันสิค่ำพี่น้อง ซิดเอาพอได้ปลาเหยื่อ ปิ้งก็ได้พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ปลารุ่นนี้ นี่ ตัวปลา ตัวใหญ่ๆ ได้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ ตัวปลา ปลาเวียนไฟ ปลาก่า พุ้นน่ะ ตัวใดก็ได้ บ่แม่นน้อยๆ ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> โตปลา ได้การอยู่เด้ โอ้ คันตั้งซิดก็สิได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตั้งมาซิดเอา อันนี้พอมากรีดยางแล้ว บ้า ว่าถ้าหยอดน้ำกรด ซิดเบ็ดเล่นก่อนนะว่า หาได้ปลา พอได้ไปเฮ็ดปลาเหยื่อ เหยื่อใส่ลอบกบนะพี่น้อง บาดนี้มันเราสิได้ปิ้งนะ เบิ่งท่าเบิ่งโตปลานี่ อันนี้ ปลาห้าหกโตพี่น้องเอ้ย กินดีอยู่ เอาบุดเดียว ดิ โตปลาได้การอยู่ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ